เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ผม นายดิเรก ประคำนอก ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนฉะเชิงเทราปัญญานุกูล สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ผมปฏิบัติหน้าที่การสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาระที่สี่ รายวิชาคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง ซึ่งเป็นนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและบุคคลออทิสติก ผมขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนตามแผนการสอนเฉพาะบุคคลในครั้งนี้ครับ ในปัจจุบันเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสำคัญอีกรูปแบบหนึ่งที่ช่วยให้ครูจัดการเรียนการสอน รวมไปถึงการพัฒนาผู้เรียนให้ดีขึ้น เนื่องจากปัจจุบันเด็กที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและบุคคลออทิสติกยุคใหม่ มีความรู้ความสามารถในเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น อีกทั้งอุปกรณ์ต่างๆที่รองรับการเรียนการสอนค่อนข้างหลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้เกิดสมรรถนะต่างๆ การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบูรณาการจัดการเรียนการสอน จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการเปิดโอกาสให้นักเรียน ได้ใช้ความสามารถของตนเองได้อย่างเต็มที่ ถึงแม้จะมีขีดจำกัดทางด้านสติปัญญาก็ตาม อีกทั้งยังกระตุ้นความสนใจของนักเรียนให้อยากเรียนมากยิ่งขึ้น จากการใช้เทคโนโลยีในการสร้างสื่อให้มีความหลากหลาย และยังเป็นการเตรียมความพร้อมของนักเรียนเพื่อเข้าสู่สังคมยุคใหม่ ดังนั้นเทคโนโลยีจึงเป็นทางเลือกในการเรียนเพื่อตอบสนองการเรียนรู้ที่มีความแตกต่างของนักเรียนได้ ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์ในปัจจุบัน พบปัญหาคือ นักเรียนไม่สนใจในกิจกรรมการเรียนการสอน มีสมาธิในการเรียนสั้น เวลาเรียนชอบแอบดูสิ่งที่ตนเองชอบ ไม่สนใจบทเรียน เช่น เปิดดู YouTube เกี่ยวกับเกม และชอบแอบเล่นเกมในขณะที่สอนเป็นต้น ดังนั้น ผมจึงได้จัดทำแผนการเรียนรู้ การแก้ไขปัญหาอย่างง่าย โดยการลองผิดลองถูก เรื่องการจับคู่เงาและภาพ โดยมีการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน เพื่อให้เข้ากับสิ่งที่นักเรียนชอบ ใช้ขบวนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เกมเป็นฐาน Game Based Learning ซึ่งเป็นเทคนิคการสอนที่กระตุ้นให้ผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา และออทิสติก เกิดความสนใจในการเรียนรู้ อยากมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ บรรยากาศการเรียนรู้ที่สนุกสนาน โดยเกมที่นำมาใช้เป็นสื่อการเรียนรู้นั้น ได้รับการสอดแทรกเนื้อหาตามสาระการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในหลักสูตร และมีลักษณะเป็นเกมดิจิตอล โดยเกมสร้างจากโปรแกรม PowerPoint WordWall และ Top Worksheet นอกจากนี้การเรียนรู้โดยใช้เกมเป็นฐาน ยังกระตุ้นให้นักเรียนใช้ศักยภาพและบูรณาความรู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายของเกม กระตุ้นให้นักเรียนประสานความร่วมมือกับผู้อื่นในกรณีต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน หรือขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น รวมถึงการกระตุ้นให้นักเรียนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค แสวงหาวิธีการจบเกม หรือได้รับรางวัลจากเกมตามเป้าหมายของเกมนั้นได้ รูปแบบการสร้างบทเรียนในครั้งนี้ เกิดจากความชอบเล่นเกมและดูนิทาน จึงนำสองสิ่งมาประยุกต์รวมกัน สู่ขบวนการเรียนการสอน โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้จากนิทานกระต่ายกับเต่า แล้วครูดึงตัวละครในเรื่องกระต่ายกับเต่าออกมาสร้างเป็นเกม เรื่องการจับคู่เงาและภาพ โดยครูเป็นผู้สร้างและออกแบบเกม จากนั้นนักเรียนได้เรียนรู้แบบ Active Learning นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการเล่นเกมตามที่ครูกำหนด เมื่อเล่นเกมเสร็จ นักเรียนจะได้รับการทดสอบความรู้จากการเล่นเกมจับคู่เงาและภาพออนไลน์ ซึ่งโปรแกรมจะมีรูปแบบการประมวลผลคะแนนได้ทันที จากการจัดการเรียนการสอนนั้น จะมีนักเรียนที่ไม่พร้อมที่จะขึ้นเรียน ผมได้มีการจัดทำนวัตกรรมการเรียนการสอน การสร้างกระดานจับคู่เงาและภาพ โดยใช้การเขียนโค้ดลงบนบอร์ดคิดไบสมองกลฝังตัวของสวทช มาใช้เป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนมีความสนุก มีความสุขในการเรียนรู้ และสามารถเรียนไปพร้อมกับเพื่อนในชั้นเรียนเดียวกันได้ สื่อชิ้นนี้ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับรายวิชาต่างๆ ได้อีกมากมาย การวัดและประเมินผล ได้ทำการวัดตามสภาพจริงของนักเรียน โดยใช้วิธีการวัดที่หลากหลาย เช่น การวัดจากแบบทดสอบออนไลน์ การสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนเป็นต้น จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ โดยใช้เกมเป็นฐาน รวมทั้งการใช้สื่อการเรียนการสอนด้วยบอร์ดคิดไบสมองกลฝังตัว ที่ทำเพื่อแก้ปัญหานักเรียน ทำให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนอีกอย่างคือ นักเรียนสามารถพัฒนาทักษะการแก้ไขปัญหาอย่างง่าย โดยการลองผิดลองถูก การเชื่อมโยงความรู้ด้านการสังเกตได้อย่างชัดเจน และใช้เทคโนโลยีได้ดีขึ้น นักเรียนกล้าคิด กล้าแสดงออก มีความสนใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีความสุขสนุกสนานกับการเรียนรู้ในรายวิชาคอมพิวเตอร์ และนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้สูงขึ้น โดยการเปรียบเทียบการเรียนรู้จากภาคเรียนที่ผ่านมา ซึ่งนักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะต่างๆ มากมาย สอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การพัฒนาทักษะกระบวนการคิดสร้างสรรค์ ส่งผลให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้เชื่อมโยงกับการใช้ชีวิต สร้างความรู้ได้ด้วยตนเองครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ กระผมขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติรับฟังการนำเสนอ สภาพปัญหาและที่มาแรงบันดาลใจในครั้งนี้ ขอบคุณครับ